จ้ามื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ากับยายแสงเด้อค่ะ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศสวนนะคะนี่อีกสวนหนึ่งนะคะอู้ยปลูกทุเรียนเด้อค่ะอยากให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นต้นทุเรียนค่ะ ว่า มันงามขนาดใดหยังขนาดใดเห็นบ่จ้าต้นใหญ่อยู่ข้างหลังอันนี้ต้นน้อยถัดไปก็มีต้นน้อยอีกจ้ะสวนทุเรียนแบบสวยงามอยู่บนภูเขานะคะผู้ใดอยากกินอยากได้มาเที่ยวภูเรือเด้อค่ะผู้ใดอยากกินทุเรียนอร่อยที่สุดต้องภูเรือนะคะมาเลยค่ะยายแสงยินดีต้อนรับนะคะ อ่ายินดีต้อนรับทุกคู่ทุกคนค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกคู่ทุกคนที่มีจิตใจดีๆงามๆโอ้ยเว้าแล้วก็คิดฮอดทุกคนนะคะแฟนคลับ เอฟ ซี ของยายแสงแต่ละคนของน้องแอนอรดีน้องบอยศิริชัยบ่เว้าฮอดไผดอกเว้าฮอดสองคนนี้อีกคือเก่าละค่ะเพราะว่า เอฟ เอ หยังล่ะศิลปินในดวงใจค่ะเพราะว่า เฮามักเนาะเฮามักเฮาก็ต้องเว้าฮอดคนที่เฮาฮักล่ะเนาะอ่าคือแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุคนนั่นล่ะ มักคือกันก็ต้องเว้าฮอดคนที่เฮามักเห็นดีพอดีเห็นคอมเมนต์เห็นคอมเมนต์แล้วเพิ่นโพสต์ซั่นเถาะเพิ่นโพสต์ถึงน้องแอนอรดีซั่นเถาะน้องบอยศิริชัย ก็เลยอยากเอามาเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี เฮาฟังว่าอู้เนาะอันนี้เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี พันธุ์แท้อีหลีเด้จ้ะเพิ่นฮักสุดหัวใจเพิ่นได้โพสจนเพิ่นต้องเอามาออกมาโพสต์เนาะออกมาโพสต์แบบ โพสต์ส่วนตัวของเพิ่นน่ะนะให้คนได้รู้ได้ได้ชมคือกันคือจังเฮาอ่าเอามาเว้าสู่กันฟังว่าเฮาฮักนี่ล่ะค่ะพอดีได้อ่านโพสต์ของเพิ่นก็เลยอยากเอามาเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆผู้หลายคนฟังว่าเพิ่นฮักน้องแอนอรดีแบบสุดปังสุดมากซั่นเถาะนี่ล่ะก็เลยอยากเอ่อเอามาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ฟังนำกันก็เลยพามาเบิ่งเอ่อชมบรรยากาศบรรยากาศสวนๆมีกล้วยหอมทองพร้อมมีอ่าหลายๆอย่างมีแก้วมังกรอยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นอ่าเพื่อมื้อใดมื้อหนึ่งแฟนคลับ เอฟ ซี อยากมาพ้อยายแสงอยากมาเจอยายแสงอยากมากินทุเรียนอยากมากินแก้วมังกรจังซี่นะก็ได้สิได้มาได้ค่ะผู้แล้วก็อยากให้พาพากันอยากมาเที่ยวค่ะยอดภูข้างนี่สวยมากนะคะมีร้านกาแฟมีอะไรที่น่าอ่าน่าน่าเบิ่งน่าชมท่านเถาะอ่าเพื่ออยากมาเที่ยวมาเที่ยวบนยอดภูข้างเพื่อมีโอกาสกันเนาะอ่ามื้อนี้ก็สิมาอ่านโพสต์ของ เอฟ ซี ผู้หนึ่งที่เพิ่นโพสต์ถึงน้องบอยศิริชัยน้องแอนอรดีความน่ารักต้องแอนอรดีบอยศิริชัยเท่านั้นเขาทั้งสองทำให้เรามีความสุขมีรอยยิ้มได้ตลอดเวลา เฮ็ดมีรอยยิ้มได้ตลอดเวลาจากว่าเครียดเครียดก็เฮ็ดให้หายเครียดได้จังซี่นะเพิ่นบอกนะมีความทุกข์อันใดพอมาเบิ่งน้องแอนอรดีน้องบอยศิริชัยคือแล้วเกิดมีแต่มันก็มีแต่ความสุขมีแต่ความม่วนมีแต่ความฮาอ่าเบิ่งหน้าเวทีพอไปเบิ่งหน้าเวทีปุ๊บก็เกิดความม่วนเกิดความได้ออกไปเต้นได้ออกไปแดนหน้าเวทีพอน้องแอนอรดีกับน้องบอยศิริชัยนี่อุ้ยร้องเพลงฮะแห่งเพลงลู่ไอ้ลืมรูดซิปเนี่ยเนาะโอ้ยมันเฮ็ดให้หัวใจนี่เต้นตึบตึบตึบเฮ็ดหัวเฮ็ดให้หัวใจเฮาอยากออกไปเต้นไปรำไปฟ้อนขนาดคนเฒ่าอายุแปดสิบเจ็ดสิบก็ยังไปเต้นได้เด้อค่ะไปเบิ่งเด้อเด้อค่ะบ่แม่นว่ายายแสงปากเป็นถ้าผู้ใดติดตาม เพจน้องแอนอรดีหรือติดตามว่าเวลาเพิ่นไลฟ์สดเด้อค่ะเวลาเพิ่นไปทำการแสดงไลฟ์สดสิได้เห็นหลายรูปแบบคือกันค่ะเห็นได้หลายอย่างค่ะนี่ล่ะเพิ่นก็เลยแบบว่า เพิ่นก็มีความสุขเพราะว่า เฮ็ดให้เพิ่นมีความสุขเฮ็ดให้เพิ่นมีความอ่าสดชื่นอ่ามีแต่คนแบบว่ารักใจเกินร้อยรักใจเกินร้อยอ่าบอสซอใจเกินร้อยครับ คอมเมนต์นี่มาแบบโอ้ยจนว่าข่อยนี่อยากอ่านให้พี่น้องฟังให้หมดทุกคนทุกคู่ทุกคนอยู่ดอกแต่ว่ามันบ่แม่นว่า สามพัน สี่พัน เนาะมันอีเป็นมอหมื่นก็ว่าได้ค่ะคอมเมนต์แต่ละคนคอมเมนต์เข้ามานี่เพิ่นบอกว่าอ่าแฟนคลับ Fc คนนี้เว้าถูกต้องเว้าถูกใจว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นก็ชอบคือกันชอบน้องแอนอรดีน้องบอยศิริชัยคือกันว่าซั่นเหมือนกันว่าซั่นบ่ชอบได้จังได นางมีแต่ลุคน่ารักนางมีแต่แบบสวยๆยิ่งน้องบอยก็มีแต่ลุคที่หล่อๆ perfect เบิดทุกอย่างคำเว้าคำจาก็ของเพิ่นก็ดูเป็นผู้ดีเบิดเนาะเป็นผู้ดีเบิดเพิ่นบ่ไอ้นี่บ่เหลืออดเต็มที่นี่เพิ่นก็บ่เคยไอ้นี่กับผู้ใดเพิ่นบ่เคยนั่นกับผู้ใดเพิ่นก็เว้าแบบเอ่อคือเพิ่นเป็นจังใดมาจังใดก็เพิ่นก็คือเก่าเพิ่นตลอดเนาะน้องบอยศรีชัยน้องแอนอรดีนี่เพิ่นบ่เคยว่าให้ไอ้แฟนคลับ Fc มีแต่เอาใจมีแต่ take care มีแต่ไปหลังเวทีเนาะไปขอถ่ายรูปหลังเวทีลงจากเวทีก็ยังบ่ได้พักเลยจ้ะแฟนคลับ Fc ไปแน่นเวทีน้องบอยศรีชัยน้องแอนอรดีก็ต้อนรับถ่ายรูปนำทุกคู่ทุกคนอ่าบ่เคยว่าเอ่อผมขอพักก่อนผมขอนี่ก่อนบ่เคยว่าเออเพียงแต่ว่าเออถ้าเวลาฟ้าวขึ้นเวทีเพิ่นก็สิบอกด้วยมารยาทที่ดีๆงามๆมากเลยว่าอ่าตอนนี้ผมถึงคิวแล้วครับหนูถึงคิวแล้วนะคะเออน้องแอนเพิ่นก็สิบอกเพิ่นก็ต้องขึ้นเวทีคนเฮามันก็ต้อง <coughs> อ่ามีช่วงจังหวะเนาะมันก็มีช่วงจังหวะนี่ล่ะเพิ่นบ่เคยปล่อยให้ Fc เก้อเขินอ่าว่าแต่ Fc เข้าไปหลังเวทียามใดนี่อ่าได้ถ่ายรูปนำทุกคนได้ ต้อนรับนำสุผู้สุคน แม้แต่หน้าเวทีกะเตาะกะถ่ายรูปนำ เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะบ่มีว่าเออให้ให้ผู้ใดเก้อเขิน ให้ผู้ใดเสียใจอ่าตอบรับเออหรือตอบรับแฟนคลับ เอฟ ซี เป็นอย่างดีตลอดมา จนกระทั่งว่าทุกเอ่อบ่มีเวลาที่ได้พักผ่อนเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ฮักเหลือล้นฮักหลายเนาะบ่มีวันสิได้หยุดได้พักจนร่างกายบ่สบายซั่นเถาะเบิ่งเอาก็แล้วกันว่าเออเราก็ฮักเราก็ฮักแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะบ่ใช่เราบ่ฮักเราก็ฮักแฟนคลับ เอฟ ซี คือกันน้องบอยศรีชัยน้องแอนอรดีซ่าอย่างหนึ่งเนาะเอ่อค่าคนเป็นคนที่หยิ่งหรือยโสหรือมาดใหญ่นี่เพิ่นมีแล้วอ่าเพิ่นพักก็ได้บ่ปฏิเสธก็ได้นี่ แต่ว่าน้องแอนกับน้องบอยนี่เพิ่นบ่ค่อยเป็นแบบสั้นเพิ่นยังจำอดีตมาถึงปัจจุบันนี้ว่านี่เพิ่นก็ระลึกถึงอดีตถึงอดีตของเพิ่นทั้งสองคนว่าเพิ่นเคยลำบากเคยหยังแฟนคลับ เอฟ ซี เออก็เป็นพลังแรงใจให้เพิ่นได้สู้มาได้ขนาดนี้นี่ล่ะเพิ่นก็สู้เอาเออแม่นสิเจ็บสิป่วยเพิ่นก็สู้นี่ล่ะมันเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาเห็นคุณเห็นคุณคุณค่าของทั้งสองคนเฮ็ดให้เฮาต้องฮักเพิ่นหลายที่สุดแฮ่งฮักแล้วก็ฮักอีกคือเก่าฮักหลายกว่าเดิมไปอีกคือเก่าเห็นบ่สบายเฮาก็เป็นห่วงอีกเนาะนี่ล่ะข้อยแล้วถูกใจแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้นี้เพิ่นคักหลายเนี่ยเพิ่นลงมานี่จ้ะโอ้ยข้อยถูกใจเพิ่นแฮงนะอ่ามันมันเฮ็ดให้เฮาเห็นเห็นเพิ่นโพสต์ให้กำลังใจให้ทั้งสองคนแล้วเฮาก็มีความสุขนำความน่ารักต้องแอนอรดีต้องบอยเท่านั้นอย่างเสียอ่าเขาทั้งสองทำให้เรามีความสุข มีรอยยิ้มได้ตลอดเวลาแมนแมนอีสแมนซีอันมีความทุกข์มาพอมาเจอหน้าน้องบอยศรีชัยน้องแอนอรดีหน้าเวทีนี่ลุกเต้นโดยบ่รู้โตเด้อจ้ามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารมาเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ฟังส่ำนี้ล่ะก็มาขอเป็นกำลังใจให้น้องบอยศรีชัยน้องแอนอรดีเฮงเฮงปังปังตลอดไปจ้ะแล้วก็ขณะที่บ่สบายอยู่ก็ขอให้หายเร็วๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ